ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็น vlog แบบวันว่าง vlog ของเราสองคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีภารกิจหลายอย่างที่จะไปทำกันนะฮะ ก็เป็นวันว่างนั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวจะพาคุณอะตอมไปเจาะหูด้วยนะครับ นางแบบว่าได้ต่างหูคู่ใหม่มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วนางก็คือแบบ อุ๊ยทำไงดีอ่ะ คือ
ไม่มีรูหูให้เจาะเพราะรูตัน
รูไม่พอ <laughs> เออ
รูตันอยู่ใช่ก็เลยต้องไปเจาะเพิ่มแล้วก็รูเก่าที่เจาะทิ้งไว้
ใช่ อือหือ
นั่นแหละก็จะได้ครบ
ใช่
คู่พอดี
ก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ไปเจาะหู แล้วก็เดี๋ยวไปรับกางเกงอะไรอย่างเงี้ยที่สั่งไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปบ้านเพื่อนด้วยนะครับ จะเอาของขวัญไปให้หลานนะครับต่างหูคือซื้อมาประมาณแบบเป็นเดือนอ่ะ ก็คือยังไม่แกะ
ก็มันไม่มีซึ่ง <laughs> มันไม่มีรูให้ใส่อ่ะก็เลยเอาไว้อย่างนั้นน่ะ
ฮะ คือยังไงดีเออ
ซึ่งปกติอ่ะไม่รู้นะว่าคนเราอ่ะจะต้องเจาะหูก่อนซื้อหรือว่าอยู่ก็คือแบบ <coughs> เฮ้ยคือถูกใจต่างหูคู่นี้เหมือนเราเราค่อยซื้อทีหลังแบบตอมหรือเปล่า
อ่าฮะ แต่ของเล้งอ่ะคือรูมันมีแบบข้างนี้สามข้างนี้หนึ่งอ่ะคือเราซื้อได้ infinity แล้วเท่าไหร่ก็ได้อ่ะ
น้องจิ๋วหลิว
น้องจิ๋วหลิวจิ๋วจริง
<laughs> ขับรถก่อนเดี๋ยวค่อยไป unbox อีกทีหนึ่ง
เอออ่ะอ่ะโอเค อ่ะ
ตื่นเต้นอ่ะไม่ให้เจาะหูตั้งนาน
จำความรู้สึกไม่ได้แล้วนางบอกอ่ะนี่ นิดนึงโอ้
อ่ะติดหมดเลย
นี่ต่างหูใหม่ของนา
เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดตรงแป้นให้
งโอ้ มีความตื่นเต้น หันมาดูดิ
เจ็บนิดนึง
โอ้โห
นิดนึง
เอ็มโพเรียมแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปเอากางเกงคือ คุณอะตอมสั่งไว้นะฮะ ก็ สั่งเก่งมากเลยอ่ะนางรู้ตัวบ้างเนี่ยรู้ตัวบ้างปะเนี่ยเอาจริงๆเป็นคนที่สั่งอะไรแบบ
เหมือนทิ้งเชื้อไว้ตลอดเหมือน
ทิ้งเชื้อให้ตลอดสั่งเก่ง
เข้าไปรับอันนี้ปุ๊บสั่งอันนี้ต่อเข้าไปรับนี้ปุ๊บสั่งอันนี้ต่อ
สั่งต่อ สั่งอันนี้ต่อ แล้วมันจะมีเงินไหมล่ะเนาะเงินเก็บอ่ะเนาะไม่มีนะหรือยัง
คือ
<laughs> เก็บทุกอย่างยกเว้นอะไร
เงิน
<laughs> รีบรีบจริงปกติเป็นคนไม่ late นะแต่วันนี้คือมันแบบมี sequence แทรกเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเออซึ่งนัดเพื่อนแบบเอ้ยเดี๋ยวห้าโมงห้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งแล้วจ้า เธอไปเข้าประตูนู้นเลย นั่นอยู่ตึกนู้น ฝั่ง EmQuartier แล้วนี่ ไปจ้า ตามคุณเขาไปโอ้โห นี่เดินไวมากใช่รีบมาก <laughs> เร่งแบบรีบสุดเร่งสุด อ่ะร้านนี้จะเอาไม่ใช่ไม่ได้มาเอาอะไรออฟไม้นี่จ้าถัดไป มาเอาของที่ hommeplisse นี่จ้า ซื้อเยอะมากอ่ะเอาจริงๆช่วงเนี้ย มันเป็นบ้า ดีจังเลยอ่ะ
อ๋อนี่
เออมันเป็นคอเหมือนเนี่ย
ต้องต้องไปหาตามที่เขา
สีอะไรวะ
ซึ่งเราไม่เอา
ไม่เอาอันนี้ยาวไป
เราสั้นๆเนี่ยมันจะเป็นภาพแบบนี้
เร่งเร่งที่สั่งกันไว้คือสั้นจุ๋ๆ เออแต่มันจะเป็นผ้ารูๆแบบเนี้ย
เพราะว่าคอลเลคชันของปีนี้เป็นอย่างนี้ขาสั้น
สีฟ้านี่ก็น่ารักดีเนี่ย
อันนี้ก็คนละทรงกับเรานะ
อืม
เรามีทรงยาว
เนี่ยม่วงเนี้ย
ไม่ใช่เอาไม่เอามาแขวน
ม่วงนี้ดีไหม ครับตัวนี้นะครับที่แบบเล็งชอบมากแล้วก็ใส่บ่อยแล้วก็เคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วเนี่ยห้าพันสองร้อยบาท คือมันแบบ ใส่กับแบบแจ็คเก็ตใส่อะไรได้เยอะเออก็ตัวนี้ที่เป็นเสื้อยืด basic นะครับเนี่ย ก็ห้าพันห้าร้อยบาท เนี่ยพวกอย่างเงี้ยก็แนะนำเพราะว่าใส่ง่ายใส่สบายอะไรเงี้ยตัวเดียวจบ นี่นะครับที่จองไว้ก็ ตัวนี้ขาสั้นมันจะประมาณเนี้ยเห็นปะ ฮะ สีดำ
น่ารัก
ก็สีนี้
สีไหนดีทุกคน
ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ
แปดพันห้า
อ่ะหรือ แปดพันห้าร้อย
แปดพันห้าจ้า
อ๋อ แปดพันห้าร้อย เออ
ราคา ราคาถือว่าแรงอยู่นะ
นี่กระเป๋า ราคาพอๆกันกับกางเกงขายาวเลย
ขายาวใช่
เนี่ย มันก็จะสั้นประมาณอย่างนี้ อ่ะถูกอย่างที่เคยบอกนะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น Made in Japan มันก็แล้วแต่ก็นั่นแหละคนละตัวไหมหรือจะเอาแค่สีดำ
เขาชอบสีนี้อ่ะสีดำเยอะแล้วอ่ะแล้วเธอชอบสีดำเนี่ย
เออ งั้นเขาเอาดำ อืม
ถ้าซื้อตัวเดียวแล้วก็ชอบไม่เหมือนกันอีก
เอองั้นก็คนละตัวจบนะครับ
<laughs> คนละตัวไปเลย
<laughs> สรุปเอาคนละตัวเล่นเจ้าดำแต่ตอมจะเอาอันนี้อันนี้มันสีอะไรอะไรเงี้ยไม่รู้เลยมันสีออกแบบ
สวยสีเนี้ยยีซี่ยีซี่
เออมันก็สวยดี เออเพราะว่ามันก็
เขามีกางเกงสีดำอยู่แล้วไงขาสั้นอ่ะมีหลายตัวแล้วแต่เธออ่ะ
มันใส่ง่ายอ่ะใช่
ควรเธอชอบเนี่ย
เออเล้งชอบ
เธอชอบสีนี้
อืมมันง่ายดีอ่ะ ไม่เลอะเทอะเล้งชอบอือฮึ ตามนี้นะ
อืมตามนี้แหละ ก็เหมือนเดิมคีปเดือนละตัว
<laughs>
ตัวนี้เราซื้อคนละตัวแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าอีก
อีกเหรอเพิ่งซื้อไปเองนะ
โควต้า
เราล่าสุดก็ vlog ก่อนอันนี้ก็เพิ่งซื้อตัวนี้ไปเนี่ย <laughs> ซื้อไม่หยุดเลยอ่ะเอาดีๆงงนะ ทุกคนสีนี้ก็สวยและความยาวอย่างเงี้ยมันเข้าปีละครั้งนะ
อันนี้ เขาเรียกว่าเนื้อผ้าอะไรแบบดู
ห้าเมตรอ๋อ
แต่เขาจะมีตัวซับด้านใน ตัวซับอ๋อ
แต่ตัวนี้ดีมัน made in Japan ด้วยอ่ะชอบ <laughs> นี่แล้วเกิดใครมาซื้อก็มาซื้อกับคุณแม็กได้นะที่ EmQuartier อ่ะ
อืม
เอาไงอ่ะ
ก็ฉันเอาสียังไงฉันไม่เอาสีนี้
อืม
สีนี้มัน
งั้นเอาดำไปก่อน
มันน่ารักแต่มันใส่ไม่ได้
อืมงั้นเอาสองสีนี้ไปก่อนละกันครับ โอเค
เนี่ย มันใส่ยากอ่ะ ถ้าลองเทียบกับสีผิวตัวเองแล้วอะ
อืม ผมก็ได้ไปคนละตัวนะครับ เพราะว่าของค่อนข้างมีน้อยด้วย แล้วก็เหมือนแบบนานๆทีจะทำปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นช็อปสั้นๆอยู่แล้วไง เราเป็นคนแบบไม่ได้ตัวสูงอะเนาะ ก็ตามนี้ มากันได้นะจ๊ะ EmQuartier นี่ นู่นนะครับ คุณแม็กนั่นนั่นนั่นอยู่นู่น ทั้งสองคนเลยน่ารักหมดเลยนะครับ มาซื้อกันได้ที่นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้มาคนละตัว แล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านเพื่อนต่อแล้วนะครับ อยู่แถวนี้เองนะจ๊ะ ไปกันครับไหมเบฟ เบฟหอมไหมไหนโชว์ซิโอ้โห เพียนะ ไหนไหนของหอมไหม หอมไหม หอมนะอะป้อ
หอมมากเหมือนรัก จริงๆเคยใช้สบู่รักก่อนปะ
ไม่อยาก
เหมือนกัน
กลับแล้ว
หอม
โชว์สิ ถือสิ ถือ เร็ว tie-in ที่อ่ะอ่ะเออเออยัดใส่มือมัน มึงยัดใส่มือมัน ยัดใส่มือว่ามันถือแล้ว เออ โอเค เขาไม่ให้ออกไปอ่ะ เขาบอกวันนี้หนูเหม็น อุ้ย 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 ตัวอย่างกับยักษ์เลย
ตอนแรกไม่มี
หมูสับ
ก็จะซื้อ
ว้ายอากะนี่นะ ขนมปังแบบเหนียวเหนียว
เออ
เหนียวไหมให้ทาย เหนียวมาก
เออเชื่อ
โอ้บูดอง
ที่กลัวได้
ไหมคะ อืม ยังไงอะไรอ่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ อะไรอ่ะ โอ๊ะเปล่า นี่คือตัวอะไร โอ๊ะไหมคะ โอ๊ะปะ นี่ไง นี่ไง ตรงนี้นี่นี่ เห็นเปล่า เป็นโอ๊ะ
อยากจะกินอย่างนี้นะงง
เห็นไหม ไปกินข้าวไหมไปเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นก่อนดีกว่าเนาะ
เลยไม่มีเลย
ไปไหมคะ ไปไหมเลน ไหน
หืม
อืม
ไหนมีเงินกี่บาท
<laughs>
ไหนเลยมีเงินกี่บาท
ไม่มี
<laughs>
ไหวยำแบบเสดิร์ดมาก
ยำนี้เปรี้ยวนำเลยอะเปรี้ยวแบบ
อืมมันก็คือเผ็ดมาแบบ อือหือ
ฉันบอกเขาไม่ใส่น้ำตาลเพราะฉันไม่ชอบกินน้ำตาล
เนาะ ตื่นเลยอะเปรี้ยวเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
อือนี่ก็กินอิ่มมาก อิ่มแบบสุดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะอาจจะดิงแดงๆกับเพื่อนเรานะครับ อาจจะไม่ได้เก็บภาพเป็นวันว่าง vlog มานะครับ ก็ยังไงไปแล้ว วันนี้ก็เป็นแบบวันว่าง vlog จริงๆนะจ๊ะ
ใช่ก็เจาะหู
อืม
แล้วก็ไปเอาของแล้วก็เดินเล่นมาหาหลาน
จุ๊บจิ๊บ นะครับ มาหลานโอเค bye bye